สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะตอนนี้น้องตีก็พาพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านมาชมบรรยากาศอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะตอนนี้น้องตีก็อยู่บนรถทัวร์หรือว่ารถเมล์เนาะบ้านน้องตีเรียกว่ารถเมล์นะคะสายท่าเดือตลาดเช้านะคะตอนนี้น้องตีก็ออกจากด่านมิตรภาพไทยลาวนะคะเนี่ยค่ะอยู่ทางฝั่งลาวก็มุ่งหน้าสู่ตลาดเช้าตรงนี้จะเป็นถนนทางออกสู่ถนนใหญ่ทางไปตลาดเช้านะคะตอนนี้ยังอยู่ที่ในด่านนะคะข้างในด่านนะคะอันนี้จะเป็นทางออกนะคะจะมีป้ายบอกเลยนะคะก็ถือว่าตอนที่น้องตีมารีวิวตอนนั้นเพิ่งก็ยังบางส่วนเพิ่งยังทำไม่เสร็จบางส่วนเพิ่งก็ทำเสร็จแล้วนี่คือด้านซ้ายมือน้องตีเนาะด้านซ้ายมือน้องตีตอนที่น้องตีข้ามมารีวิวตอนนั้นก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ถือว่าตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะถนนหนทางก็มีการพัฒนาและก็เจริญยิ่งกว่าเดิมนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปท่าเดือนะคะถ้าเราเลี้ยวขวาก็มุ่งหน้าสู่ตลาดเช้านะคะหรือว่าตัวเมืองเวียงจันทน์นะคะก็ถือว่าแถวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีการพัฒนามากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าแต่ก่อนที่น้องตีได้ออกมารีวิวตอนนั้นก็จะมีขยงขยะใช่ไหมคะตอนนี้เพิ่นมีระเบียบวินัยแล้วนะคะมีระเบียบวินัยคือการรักษาความสะอาดให้สะอาดงามตาเดี๋ยวนี้ถนนหนทางทั้งสองข้างทางนะคะก็มีการทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะคะนะคะแล้วก็จะมีรถนะคะก็จะมีรถเก็บขยะเหมือนกันนะคะทางฝั่งเราก็มีรถเก็บขยะนี่ข้อมูลทางด้านข้อมูลทางด้านรถเก็บขยะนี่น่าจะมาเก็บอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันหรือเปล่าเนาะอันนี้น้องตีต้องขออภัยนะคะเพราะว่าน้องตีเองก็เพิ่งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบ สามสี่ เดือนนะคะที่จะข้ามมาฝั่งนี้นะคะนี่คือถนนหนทางมุ่งหน้าจากขัวมิตรภาพไทยลาวมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองเวียงจันทน์นะคะทุกคนนี่คือว่าถนนหนทางถือว่ามีระเบียบวินัยขึ้นมากเลยนะคะทุกคนเรามีการทิ้งขยะแบบมีระเบียบเรียบร้อยนะคะนะคะจะทิ้งขยะเป็นจุดเป็นจุดเพื่อนจะใส่ถุงดำไว้นะคะที่น้องตีสังเกตเห็นเนาะเพื่อนจะใส่ถุงดำทิ้งเป็นจุดเป็นจุดนะคะจะไม่มีขยะทิ้งเป็นเรือลานเป็นที่เป็นทางมีจุดทิ้งเป็นที่เป็นทางแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะอันนี้คือถนนหนทางและก็วิวธรรมชาตินะคะ ก็ค่าตั๋วรถนะคะทุกคนถ้าใครที่ ข้ามมาจากฝั่งไทยแล้วไม่อยากจ้างรถตู้ไม่อยากจ้างรถ สองแถวหรือว่าไม่อยากจ้างสามล้อนะคะทุกคนเราก็สามารถขึ้นรถเมล์ได้นะคะราคา สิบสองพัน กีบนะคะ ราคา สิบสองพัน กีบ ถึงตลาดเช้านะคะทุกคนนะคะ ก็ถ้าเทียบใส่เราก็ถือว่าเป็นราคาประหยัดไปอีกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าต่อบุคคลนะคะ สิบสองพัน กีบต่อบุคคลโอ้โหแถวนี้ก็ถือว่าเจริญมากๆมีโรงงานนะคะ โรงงานเยอะอยู่เหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะ นะคะถนนหนทางนะคะนี่คือทำ ภาพรวมๆนะคะภาพรวมๆที่น้องตีได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศตามถนนหนทางอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะ แต่ว่ามีการพัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะดูเพิ่นทำการก่อสร้างนะคะทำการก่อสร้างบางจุดบางพื้นที่นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีปั๊มน้ำมันนะคะทุกคน นะคะอันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมัน อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันฝั่งลาวนะคะทุกคน ส่วนส่วนมากนะปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งลาวส่วนมากจะเป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ๆแบบนี้นะคะจะมีแต่เฉพาะในตัวเมืองนะคะจะมีเฉพาะในตัวเมืองตัวเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นตัวเมืองเวียงจันทน์อย่างเงี้ยนะคะเขต แหล่งเศรษฐกิจนะคะเขตแหล่งเศรษฐกิจหรือว่าเขตศูนย์รวมแหล่งเศรษฐกิจประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะ ก็ถ้าหากเสียงมาไม่ครบนะคะทุกคนเสียงมาไม่ครบน้องตีก็ ยังไม่ให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยสักเท่าไหร่นะคะเสียงอาจจะยังมาไม่ครบอาจจะเสียงดังยังไม่พอนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีหรือมาถามมาถามได้นะคะไม่เข้าใจ คำพูดคำจาหรือการใช้ศัพท์ภาษาของน้องตีอาจใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาลาวนะคะทุกคน นะคะนี่คือถนนหนทางนะคะความเจริญนะคะการพัฒนาอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะ นะคะ ถนนหนทางนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะน้ำฝนตกก็น้ำอาจจะขังเป็นบางจุดบางพื้นที่นะคะเพราะว่ากำลังมีการพัฒนากำลังทำการก่อสร้างกันนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะวันนี้นะคะ น้องตีจะพาทุกคน ชมบรรยากาศตามถนนหนทางอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะทุกคนนะคะชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ว้าวทุกคนข้างหน้ามีสะพานลอยด้วยนะคะโอ้โหสะพานลอยใช่สะพานลอยใช่ไหมคะทุกคนนะคะข้างหน้ามีสะพานลอยสะพานลอยแห่งแรกของประเทศลาวเลยนะคะทุกคนสะพานลอยนี้จะเป็นสะพานลอยข้ามฝั่งไปอีก อ่าฟากหนึ่งของโรงงานเบียร์นะคะน่าจะเป็น อ่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้พนักงานข้ามถนนนะคะพนักงานเวลาเขาเปิด งาน เปิดงานอย่างเงี้ยตัวอย่างตอนเช้าแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงอาจจะข้ามถนนยากเนอะรถก็ค่อนข้างเยอะนะคะตอนเย็นก็เลิกประมาณห้าโมงหกโมงใช่ไหมคะทุกคนก็ช่วงนั้นก็ช่วงรอยต่อการเลิกงานรถอาจจะเยอะมันก็เลยสร้างน่าจะสร้างเพื่อความสะดวกสบายให้กับพนักงานนะคะให้กับพนักงานในการใช้ ในการข้ามถนนหนทางลดอุบัติเหตุนะคะว้าวนะคะนั่นก็ถือว่าโอเคนะคะน้องตีว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะก็ถือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นนะคะจากสะพานลอยแห่งแรกอาจจะมีสะพานลอยแห่งที่สองอาจจะมีสะพานลอยแห่งที่สามนะคะทุกคนก็อ่าค่อยมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะคะก็ถนนหนทางบางจุดบางพื้นที่ก็เริ่มมีการแก้ไขและพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะตามทุนและกำลังเงินนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะนี่ค่ะนี่ก็จะมีวัดวาอารามมีตลาดมีสถานที่ราชการนะคะฝนตกนะคะนี่ฝนตกเลยค่ะถนนหนทางถือว่ามีการพัฒนาพัฒเยอะนะคะทุกคนมีระเบียบเรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยคืออ่าเรื่องหลักอนามัยนะคะคือขยงขยะเดี๋ยวนี้ถือว่าเดินขับรถมาเท่าที่น้องตีนั่งรถมานี้ถือว่าถนนหนทางทางฝั่งลาวเราก็สะอาดสวยงามเหมือนกันนะคะสะอาดงามตาดูขยะนะคะเพิ่นจะทิ้งเป็นจุดเป็นจุดถือว่าแม้จะไม่มีถังขยะแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ถุงดำเนาะเพิ่นก็ใส่ถุงดำเป็นระเบียบเรียบร้อยกองเป็นจุดเป็นจุดไว้นะคะอันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ฝั่งลาวนะคะทุกคนนี่ค่ะก็ถนนหนทางก็มีขีดเส้นขีดลายมีทางม้าลายให้ข้ามนะคะทุกคนเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเลยนะคะทุกคนนะคะก็ถือว่าบ้านเราเมืองเราก็มีการพัฒนาขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะคะทุกคนก็เป็นเรื่องดีนะคะเนี่ยค่ะนี่คือถนนหนทางนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะคะในตรงนี้นี่เพิ่นทำการก่อสร้างกันโอ้โหน่าจะเป็นบริษัทใหญ่อยู่นะคะเอาอันนั้นเพิ่นมีจิตอาสาทำความสะอาดถนนหนทางด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้นะคะเพิ่นมีจิตอาสาในการทำความสะอาดถนนหนทางแล้วก็ปรับปรุงบางจุดบางพื้นที่นะคะนี่ค่ะเพิ่นจะมีจิตอาสานะคะหรือว่าทำความสะอาดแบบบางคนก็ตัดยงตัดหญ้านะคะทุกคนเก็บขยงขยะประมาณนี้เนาะถ้าหากน้องตีพูดผิดนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะถ้าหากน้องตีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะมาถึงจุดนี้นะคะน้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะการใช้เสียงอาจจะใช้เสียงไม่ได้อย่างไม่เต็มที่นะคะทุกคนนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะช่วงนี้ต้องฟังเสียงแหบๆน้องตีไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายฝนตกค่ะ